นาวินต้ารูดซิปให้เมียไฮโซน้ำหวานหุ่นยังแจ่มช็อตนี้แทบลืมมองหน้า มีโมเมนต์หวานๆฟินๆให้บรรดาแฟนคลับ ได้อุทานร้องว้าวตลอดสำหรับคู่สามีภรรยาคนดังไฮโซน้ำหวานพัสวี กับดรนาวินเยาวพลกุล หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อนาวินต้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโพสต์ล่าสุด ที่ถูกปล่อยออกมาโกยยอดไลค์ผ่านอินสตาแกรม@น้ำหวาน ซึ่งเผยให้เห็นช็อตเซ็กซี่สุด exclusive ขณะนาวินต้ากำลังช่วยคุณภรรยาแต่งตัวสวย อย่างตั้งอกตั้งใจ ด้วยการรูดซิปจากด้านหลัง ขณะเดียวกันทางด้านไฮโซน้ำหวาน ก็ได้เขียนแคปชั่นบรรยายโมเมนต์ดังกล่าว พร้อมกับแซวคุณสามีซุปตาร์ในแบบขำๆ ตามสไตล์ครอบครัวอารมณ์ดีว่ารูดซิปข้างบนไม่ได้สามีต้องมาช่วย ไม่รู้ว่าช่วยรูดลงหรือรูดขึ้นกันแน่ 555 @นาวินต้า #นาวินต้า family #สามีนักถอด #สามีที่ดีที่สุดของฉัน #รักและดูออก ซึ่งแน่นอนว่างานนี้ไม่เพียงแต่โพสต์ดังกล่าว จะถูกอกถูกใจแฟนคลับของทั้งคู่เท่านั้น แต่ทุกคนยังออกปากชมความแซ่บและความเซ็กซี่ของไฮโซน้ำหวาน เป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าหุ่นคุณแม่ลูกสองเซ็กซี่กระแทกตาจริงๆ ขอขอบคุณภาพน้ำหวานภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ